สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ AJ อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ง่ายๆเลย เย็นนี้นะครับ AJ มาตรวจเช็คสภาพน้องผักนะครับ ว่าใบมีหนอนกินหรือเปล่า นกกินหรือเปล่า คำตอบที่ได้ก็คือใช่ครับ นกกินไปหลายใบเลยฮะ ถึงให้เราล้อมตะข่ายไว้ยังไงเห็นหลังกำแพงไหมครับ มันจะมีช่องเวลาลมพัดเข้ามาครับ แล้วก็ทำให้นกสามารถลงมาได้ น้องนกก็จะลงมากินใบ ผักของเราเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบร่อยหรอเหมือนที่เราเคยโดนไปครั้ง ก่อนหน้านั้นนะครับ รอบนี้ก็ยังยังผักใบสวยมากนะครับ เห็นต้นขึ้นฟอร์มขนาดนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วันเจก็เก็บขายได้แล้ว เพราะฟอร์มใหญ่มากรอบนี้นะฮะ โอเค ทุกทุกคนก็จะเห็นนะฮะ อันนี้เป็นการขิงนะฮะ เป็นการอวดว่ามีผักปลูกเองเป็นอย่างนี้นะ โอเค แต่น้องใบแข็งแรงมาก อ่า AJ พยายามมาหาน้องหนอนหรือน้อง อ่า ศัตรูพืชอะครับ ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนหรือว่าอะไรต่างๆ รอบนี้ไม่ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ถามว่ามีไหมมี แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะ AJ จะพรมน้ำบ่อยๆ นี่ครับ น้องจะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ต้นก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือแล้วตอนนี้นะฮะ อีกไม่นานเราก็จะได้กิน Green Oak เอ เอ็ม แล้ว และอันนี้คือ อ่า เมล็ดผักสลัด Red Oak ที่เราเพาะกันไว้เมื่อคืนนี้ จากคลิปเมื่อคืนเลยนะ เราก็ปิดฝาไว้เช้าวันหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นก็มาเปิด ก็คือมีต้นเนี้ยที่งอกแล้ว แต่จะพยายามซูม แล้วก็พยายามลดแสงลง ยังไงก็มองไม่เห็นตัวราก แต่ถ้ามองด้วยสายตาครับจะมองเห็นเลย และบางเม็ดก็จะแทงขึ้นมาตั้งเดแบบนั้นเลย อันนั้นก็คือเขามีรากงอกแล้วก็ดันตัวหัวเขาออกมาแล้วครับ AJ พยายามเปลี่ยนมุมถ่าย <laughs> หลายมุมมากเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่เอ่อแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้เจด้วยนะ ถ้าใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็กดส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้ AJ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาโพสต์ลงเรื่อยๆนะ ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกก็คลิกกดสมัครสมาชิก โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย